โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ก็มาพบกับผมบิลลี่เจโยเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้อาจจะดูแบบ เชื่องช้าหน่อยนะทุกคนตอนนี้มันเป็นเวลา เดี๋ยวให้ดูนะฮะ ตีห้าตีห้านิดๆนะครับตีห้าห้านาทีนะฮะ ก็พากันพาผมกับ ลูกน้องช่างตัวไป เที่ยวเกาะสมุยกันนะครับผมต้องไปให้ทัน อ่าเรือรอบแรกนะฮะตอนนี้มันปั๊มอยู่นะครับผม ปั๊มอยู่ไฟแดงแมบไม่แมบเลย อ๋อไม่ใช่ปั๊มไอ้เหี้ยแม่งกดกล้องถ่ายไอ้เหี้ย <laughs> ป่ะ ถ่ายอยู่ สวัสดีครับผม ทันไหมเนี่ยเรือรอบแรก ไป ก็เป็นน้องละเมอซิ่งของเรานะฮะ ซึ่งโทรมาปลุกพี่นะครับผม <laughs> อันนี้ก็จะเป็นร้านช่างตัวนะครับผมข้างหน้านี่เอง ร้านช่างตัวกับลูกน้องช่างตัวอยู่ใกล้กันนะฮะที่พัก โอเคเดี๋ยวผมต้องรีบไปให้ถึง ท่าเรือก่อนห้าโมงครึ่งนะฮะไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปเจอกันข้างหน้าครับผม โอเคครับผมซัดกันยาวๆครับผม <laughs> แม่งกลัวไม่ทันเรือว่ะทุกคน ไปครับผม โอ้ยหนาวเย็นมากๆทุกคน เฮ้ยเฮ้ยหมอบไปเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยอย่าหมอบดิขี้โกง <laughs> หมอบนี่หว่าเย้เย้ <laughs> ถึงก็หมอบเลยเหรอ ไปยาวๆ ยาวๆยาวๆขอยาวๆ ขอยาวครับผม ขอยาว ละเมอซิ่งเราหมอบเลยว่ะเย้เช่หมอบตลอดทางเลยเหรอวะเย้เกินไป ของพี่ยังอยู่ที่ร้อยสิบเจ็ดอยู่นะครับผม เฮ้ยไอเฮ้ยไอเฮ้ยไอ <laughs> ไปยาวๆ ไหลเนินเว้ยไหลเนินอันนี้พี่ยังไม่หมอบนะครับถ้าหมอบนี่จะได้ประมาณร้อยสี่สิบนะครับ แต่เส้นทางมันมืดมาก ไอหมอบไหลยาวๆเริ่มจี้เข้าไปแล้ว เริ่มจี้เข้าไปแล้ว เริ่มจี้เข้าไปแล้ว เออ ไอ้หมอบยาวๆหมอบยาวๆ มันมันเป็นถนน กูนึกว่าหายอะไรเยอะเช่ ละเมอซิ่งกู ขอเติมน้ำมันก่อนนะทุกคน โอเคครับผมตอนนี้เราก็ถึงเอ่อที่เกาะเอ้ยที่ท่าเรือซีทันเฟอร์รี่นะครับผม ก็ตอนนี้มาไม่ทันนะครับผม เรือรอบแรกออกไปแล้วนะฮะเราต้องไปรอบที่สองนะฮะ อุตส่าห์บิดกันมาแทบตายทุกคน ไม่ทันซะงั้น รอเรือรอบสองไปกันเลยครับผมเมื่อกี้จ่ายค่าเข้าคนพร้อมรถนะครับร้อยเจ็ดสิบนะฮะ ไม่มีสมอง ของครับ <laughs> Go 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 ครั้งแรกเว้ยทุกคน มันเป็นประสบมันเป็น อะไรอะ ความรู้สึกที่แบบว่าอธิบายไม่ถูกนะถ้าเป็นครั้งแรกนะครับผมโอ้โอ โอเครถก็ชิดเกินว่ะ โอ้โอ ชิดเกินว่ะ ขึ้นทางไหนวะเนี่ย โอเค อันนี้ท่าเรือ ครับผม เฮ้ยไปได้เลยเว้ยทุกคนไป เฮียขึ้นแล้วขึ้นเรือว่ะ เย็ดเค สุดจานเย็ดเย็ดเย็ด เฮ้ยเรือใหญ่นะ อ๋อจอดข้างนี้ได้เลยไอ้นั่นไปจอดทำไมนู่นน่ะ จอดเนี่ย <laughs> เขาต้องเฉลี่ย น้ำหนักให้เท่ากันนะทุกคน ไม่งั้นเรือจะเอียงนะครับผม
เดี๋ยวจะขึ้นไปด้านบน
โอ้มีที่นั่งด้วย ขึ้นไปข้างบนดิเป็นยังไงวะ
ขึ้นไปชั้นบนสุดเลย
นี่ชั้นดาดฟ้านะทุกคน เชด เชดโด เดี๋ยวเรามาดูพระอาทิตย์กันนะตอนเช้านะครับผม ไม่มีใครขึ้นมานั่งเลยเยเช่ เรือลำใหม่เหรอ ต้องลำใหม่แล้วแหละเพราะว่าบิลลี่มาไง
What the fuck? โอ้
ใช่แหละ เออ โหย เหมือนคนไม่เคยขึ้นเรือก็ไม่เคยขึ้นจริงๆฮะ ซื้อไว้ให้ลูกน้องขับ ใช่จริง
นี่ไงเสียวิน
<laughs> เฮ้ย เราดูบรรยากาศตอนเช้านะครับผมพระอาทิตย์จะขึ้นนะฮะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะฮะว่าปะ
Shaking now, 'cause you say those things, then shut me out. Got no clue what you have found.
ออกแล้วออกแล้ว
But you cut me down. It's wrong, I can't make right. I love the butterfly you said myself that this is the last time. I can't make right. Slipping off in the moonlight when I knew that you. I hurt myself for you.
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับผมตอนอยู่กลางทะเลนะฮ ก็มีฝนโปรยปลายนิดนึงนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้มรสุมเข้านะครับผมดู มายืนท้ายเรือก็จะสั่นแบบสั่นแบบยึกยึกยึกเลยโอ้โหมองแสบแก้วมันสั่นไปเทือนกระเทือนถึงหูเลยนะครับผม นี่ก็จะเป็นด้านหลังเรือนะฮะทุกคน ก็ท่าเรือก็ออกมาไกลละได้สักประมาณครึ่งทางแล้วนะครับผม นู่นก็จะเป็นขนอมนะครับผมทางนู้นนะครับขนอม วันนี้พระอาทิตย์ใกล้จะขึ้นแล้วนะฮะ ดูบรรยากาศก็ ชิวๆครับผม โอ้ยดู โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่เกาะสมุยนะครับปะโอเคครับผมตอนนี้ก็ใกล้จะถึงท่าเรือ เกาะสมุยแล้วนะครับผมดู นี่ก็เป็นเกาะสมุยนะครับดู ว้าวสวยมาก นู่นโคตรสวยเดี๋ยว จะพาทุกคนไปเที่ยวกันนะครับ
ตอนนี้เราถึงเกาะสมุยเป็นที่เรียบร้อยนะฮะตอนนี้เราอยู่ตรงที่ เอ่อห้องระวางรถนะครับเดี๋ยวเราจะขับรถออกไปละ โอ้โห รถเยอะมากนะ ประมาณสิบกว่าคันได้นะครับผม ไปจะขึ้นเกาะสมุยครั้งแรกนะครับผมไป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  เย็ด เย็ดเค โอ้ย สาวสาวเดินผ่านมาก็เลยพูดว่าไอชิเบเฮ <laughs> ไปผมอ่ะ รู้สึกไม่ดีเลยเจอแบบนี้ หมวกขาวอย่างงี้ หาดเฉวงวัดพระใหญ่หาดแม่น้ำหินตาหินยายแล้วก็ หาดละไมนะครับผมแต่หาดละไมนี่ได้ยินชื่อเสียงนมมานมนานละ ตรงนี้เป็นชายหาดเลยนะทุกคน สวยนะ โอ้ยตรงนี้โคตรสวยทุกคน ว้าว สุดยอด สวยมาก Amazing Thailand <laughs> โอเคครับผมตอนนี้ เราก็ขับรถรอบเกาะไปแล้วแหละแต่เราเจอฝนนะฮะทุกคน <laughs> แม่งรถจะเหยียบน้ำใส่ว่ะทุกคน ไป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 
น้ำก็ไม่ได้กระเด็นขึ้นหลังแต่ทำไมหลังพี่เปียกวะ เปียกนิดหน่อยใช่ไหม โอเคครับผมตอนนี้เราก็ถึงเกาะสมุยนะครับ ก็มาถึงจุดชมวิวของเกาะสมุยนะฮะ ก็ดูนี่อันนี้ก็จะเป็นหิน นี่ทะเล ประมาณนี้นะครับนี่ อันนี้มันเป็นอันนี้เลยไหมอะ ไอจุดชมวิวที่แบบว่า ดีที่สุดเลยไหม
ใช่อาจจะดีที่สุดแล้วตรงนี้
ดีที่สุดในเกาะสมุยเนาะ
ใช่ที่ผมเคยมาดีที่สุดแล้ว
อ๋อ นี่ข้างบนก็เป็นจุดชมวิวนี่
นี่เราอยู่ด้านล่าง
เออนี่พวกผมเดินลงมาข้างล่างนะครับผม โอเคเดี๋ยวก็ไปที่อื่นกันต่อนะฮะก็รูปภาพก็จะประมาณนี้เลย <laughs> โอเคไปเจอกันต่อ ที่ที่ไหนต่อนะเดี๋ยว
ที่ต่อไปยังไม่รู้ที่ที่ไหนกลับเรื่อยๆวันนี้
เออขับเรื่อยๆเนาะ
เรื่อยๆเจอที่ไหนที่
โอเคไปโอเคตอนนี้เราก็มาถึงอ่าสปาอะไรสปาสปา อ่าปลาต่อตีนปลาปลาต่อเท้านะครับผมนี่ดู
ปลาปลา
ปลาเยอะเลย นี่ปลาโคตรเยอะนะครับผมหรือว่าใครเอาเอาหำให้มันตอดก็แล้วแต่ <laughs> แล้วแต่เลย
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
<laughs> เอออันนี้ก็จะเป็นสถานที่อ่าหินรูปหัวใจนะครับ ก็มีอยากนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไป อ่าจุดชมวิวหรือว่า viewpoint ละไม viewpoint นะครับเราขึ้นข้างบนโน่น เดินประมาณสิบกว่านาทีนะครับผมไปเราไปกัน โอเค ตอนนี้เราจะเดินขึ้น viewpoint นะฮะเขาบอกว่าเดินขึ้นสิบนาทีนะครับผม ก็ ตอนนี้ยังไม่ถึงห้านาทีกูเหนื่อยแล้ว <laughs> แต่มาถึงประมาณครึ่งทางนะดูดิดูวิวนะครับผม อ่าเดี๋ยวให้ดู เย็น เป็นทะเลนะ ข้างบนบอกเลยว่าสวยกว่านี้นะครับผม ข้างบนสวยกว่านี้แน่นอน ตอนนี้เราก็ถึง
คุ้ม
จุดชมวิวหาดละไมนะครับผม นั่นก็คือละไม viewpoint นั่นเองนะฮะดู ดูตรงนี้ นู้นก็จะเป็นไอ้อะไรเขาเรียกสายลวดสลิงให้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรนะสายลวดสลิงอ่ะ
ไอ อะไรเรียกลืม ที่วนสลิง
เออ เออจำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้ไม่ค่อยได้ไม่เคยได้เล่นเลยแต่ก็ไม่อยากจะเล่นเหมือนกันอันนี้ก็จะไปครับขาไปนะครับแล้วก็ขากลับอยู่เส้นนี้ เห็นไหมขากลับเส้นมันจะอันนี้หน่อยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นวิวนี่ สวยมากนะครับสวยจริงๆดูโคตรสวยเลย วันนี้ก็จะเป็นร้านแบบว่าอันเนี้ยที่แบบว่านั่งกินนั่งชิลนะครับผม สวยมาก ก็คุ้มนะฮะ ค่าเข้าห้าสิบบาทจากข้างล่างนู่น เห็นไหม ข้างล่างนู่น ค่าเข้าห้าสิบนะครับ ถ้าใครอยากจะแบบขึ้นรถอะไรนะ รถลากขึ้นมาก็เพิ่มมาเป็นห้าสิบบาทเป็นร้อยหนึ่งนะครับ ทั้งไปทั้งกลับเลย อ่า แต่ adventure ไง อยากลองของดีไง เดินขึ้นมานะครับผม <laughs> โคตรเหนื่อยเลย โอ้ย ดูดิ ดอกไม้นี่ก็สวย โอเค เดี๋ยวขอตัวไปกินกาแฟดีกว่าปะ เจ็ดเคกูตกใจหมด
แล้วผมก็ ตอนนี้เรากำลังจะเอ่อไปเที่ยวเอ่อ Overlap Stone นะครับผมก็คือหินลูกใหญ่นั่นเองนะฮะ ที่ทับกันอยู่บน เอ่อเขานะครับแต่ไม่รู้ขึ้นไปทางไหนไม่รู้ โทษนะครับลุงไอหินก้อนใหญ่นู่นขึ้นทางไหนอะครับ
อ๋อลงไป
ที่มันเป็นสามแยกใช่ไหม
แล้วเลี้ยวซ้ายครับ
สามแยก
เลี้ยวซ้ายลงไปเนี่ย
อ๋อ
ทางที่แยกที่จะขึ้นมาเลี้ยวซ้าย
อ๋อครับครับขอบคุณมากครับ ไปเลี้ยวซ้ายนะครับพี่เขาบอก ไปครับผม ตรงไหนวะหิน โอ้ สูงจัดเยอะเลยหูอื้อหมดแล้วนี่นะครับ Overlap Stone จอดไหนได้ เข้าไปเลย อย่าไปหยอง เข้ามาเลยเข้ามาเลยอย่าไปหยองอย่าไปหยอง โอ้ยดูว้าวหินใหญ่มาก
เดี๋ยวตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับผมนี่ดูทางแม่งโคตรสวยทุกคน มันว่าเป็นทะเลหมดเลยนะดู ทะเลหมดเลยนะ ไม่ใช่ขี้ๆนะครับผมอืม โอเคครับผมเดี๋ยวจะพาทุกคนเดินลงไปนะทุกคนดู ว้าว เย้เช่ตรงนั้นผมว่าหวาดเสียวแน่เลยตรงนั้น หวาดเสียวแน่ดูตรงนี้โอ้โหเยอะทำไงไปวะเนี่ย โอ้โห สะพานก็โอ้โหสุดยอดจริงๆโคตรหวาดเสียวตรงนี้ก็เป็นเขานะทุกคน เป็นเขานะครับ เดินลงไป โอ้โห นู่นก็เป็นพวกรีสอร์ทนี่แล้วก็ฝั่งนี้ ก็เป็นต้นมะพร้าว แต่ข้างล่างก็จะเป็นรีสอร์ทที่มีสระน้ำนะครับผม แต่อันนี้สูงมาก สูงจริง จริงโอ้โห มันตั้งอยู่ได้ไงวะทุกคน งงเลยวะนะ โคตรเท่ เจ๋งนะมันมาได้ไงวะ โอ้ย สุดยอดจัดมีคนไปถ่ายรูปตรงนู้นด้วยนะ โอ้ โอ้เท่เท่ โอ้โห เสียวเหลือเกินเท่ เสียวเกินว่ะตรงนี้ไม่มีอะไรกั้นด้วย โคตรเสียว เฮ้ยทำไมมันทรงตัวไม่ค่อยจะอยู่วะ มันต้องเกาะเอาตรง <laughs> กลายเป็นขาอ่อนไปเลยเฮีย ทำไมขาอ่อนไปโดยปริยายวะ
ผมบอกแล้วไอตอนเดินไปอะไม่ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ ไอตอนที่ว่าเดินกลับนี่เลย
เออ
โคตรเสียว
ขากลับไม่ขาอ่อนเฉยเห็นแล้วขาอ่อนเย็ดเข้ โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยวคนไปดู มันเสียวจริงๆนะ โอเคเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะครับทุกคน แล้วก็เดี๋ยวก็จะกลับกันละ โอ้ สวยมาก เป็นอะไรที่แบบว่าเออมันเป็นแบบ เออมันมันมาอยู่ตรงนี้ได้ไงนะครับผมเดี๋ยวขอไปสืบค้นหาประวัติก่อนนะ แล้วก็วิวตรงนี้ก็สวยมากๆนะครับผมโคตรสวยเลย โอเคเดี๋ยวไปเจอกันนะ เดี๋ยวขอตัว ถ่ายรูปก่อนแล้วก็จะกลับละ โอเคครับผมก็ตอนนี้ก็จะกลับกันแล้วนะฮะ เดี๋ยวขอไปวนวนรอบเกาะสมุยให้ครบรอบหนึ่งก่อนนะครับผม
Enough for me. It sets me free. It's wrong, I can't make right. I love the butterfly you set
โอเคครับผมก็มันไม่มีที่เที่ยวแล้วครับผม เมื่อกี้ก็ไปน้ำตกเอ่อน้ำตกหินลาดนะครับ ก็ไม่มีแล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงครึ่งนะครับก็จะกลับกันแล้วนะฮะกลับที่ท่าเรือเดิมท่าท่าเรือสีทรานนั่นเองนะครับผมโอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่บนเรือเอ่อสีทรานแล้วนะครับผมกำลังเรากำลังจะไปท่าเรือดอนสักนะครับผมตอนนี้ ก็ยังเพิ่งออกนะฮะตอนนี้เรายังอยู่ที่บริเวณเกาะสมุยอยู่เลยนะคน เห็นไหมก็เห็นเกาะสมุยไหมตรงนู้นนะครับ ก็ยังกำลังจะออกครับกำลังออกมานะครับ แล้วก็ ดูตอนนี้ดิดูบรรยากาศดิทุกคน คือมันเป็น เดี๋ยวผมจะถ่ายลง TikTok นะฮะว่า พระอาทิตย์ตกดินเนี่ยมันจะสวยสักแค่ไหนเวลาอยู่บนเรืออยู่กลางทะเลอะไรแบบนี้นะคือ เราก็เลือกเวลาที่แบบว่าให้มันดูพระอาทิตย์ตกดินด้วยนะครับผมก็ตั้งใจด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะสวยสักแค่ไหนนะฮะโอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก อะไรวะ อ๋อไม่มีเหมือนแมงกะพรุนเลย ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับขอบคุณมากครับกดไลค์กด subscribe กับผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
myself. That this is the last time. Wrong, I can't make right. Slipping off in the moonlight when I knew that you. I hurt myself for you. I know that you. Oh, now.